เซ็นทรัลพัฒนาผนึกกำลังกลุ่มเซ็นทรัลและพันธมิตรทุ่มงบกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท หวังสร้างเงินสะพัดกระตุ้นจับจ่ายทั่วประเทศ จัดมหกรรมsaleกลางปีที่ดีที่สุด เทศกาลเซลล์ใหญ่ระดับชาติที่นักช็อปห้ามพลาด ลดทั้งห้างสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี The Greatest Grand Sale สองพันยี่สิบสี่ พร้อมอัดอีเวนต์ สามร้อยหกสิบห้า งานทั่วประเทศช็อป grand grand ส่งเสริมการท่องเที่ยวทั่วไทย เริ่ม เจ็ด มิถุนายนนี้ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ
ก็เป็นมหกรรมแห่งปีนะฮะในการเซลล์ของเซ็นทรัลกรุ๊ปนะครับที่รวบรวมเอ่อ outlet มากกว่า หมื่นสองพัน outlet นะครับมีแบรนด์ที่เข้าร่วมมากกว่า สองหมื่นห้าพัน แบรนด์นะครับซึ่งเรียกว่ามากที่สุดในประเทศไทยนะฮะเป็นการรวมตัวกันของทั้งเอ่อ ซี อาร์ ซี ซี พี เอ็น นะครับเอ่อ ซี เอ็ม จี นะครับ ซี อาร์ จี แล้วก็โรงแรมนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการที่จะเอ่อ เรียกว่าทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น destination ของเซลล์ของโลกนะครับที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามานะฮะแล้วก็เราทำขึ้นมาเป็นปีที่ สิบห้า ติดต่อกันนะครับ The Greatest Grand Sale นี้นะฮะก็เป็นเซลล์ที่คุ้มค่าที่สุดเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการที่จะมาจับจ่ายใช้สอยนะครับเพราะว่าทุกแบรนด์เนี่ยลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีสินค้าหลากหลายทุก category ทุกไลฟ์สไตล์นะฮะทุก cat นะฮะหมวด food หมวดแฟชั่นนะฮะหมวด ไอ ที นะครับหลายๆหมวดก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับแล้วเราต้องการที่จะร่วมกับททท.ในการที่จะโปรโมทเรื่องของประเทศไทยเนี่ยเป็น destination ของเซลล์นะฮะของโลกนะฮะซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าเราก็ทำตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็ผนึกกำลังของเซ็นทรัลกรุ๊ปทั้งหมดเนี่ยนะฮะเราสามารถทำให้ Thailand Grand Sale เนี่ยสามารถที่จะมีเอ่อ outlet อยู่ทั่วประเทศไทยนะฮะโดยเฉพาะยิ่งเมืองท่องเที่ยวหลักๆแล้วก็เมืองรองเนี่ย เอ่อก็จะมีศูนย์การค้ามีห้างสรรพสินค้าของเราทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่นั่นครับเอ่อเราเอาน้องเอลลี่ขึ้นมาเนี่ยเพื่อทำให้แคมเปญของเราเนี่ยสามารถเข้าถึงคนได้มากขึ้นนะฮะในแง่ของเรื่องของเอ่อความเป็น สนุก fun แล้วก็ energetic นะฮะรวมถึงการทำให้ แคมเปญของเราเนี่ยสนุกสนานนะครับแล้วก็เราทำเอาทั้งเอาน้องเอลลี่เข้ามาทำทั้งสื่อต่างๆแล้วก็มีการทำ decoration ของศูนย์เนี่ยให้ทุกท่านเวลาเข้ามาในศูนย์การค้าเนี่ยมี vibe ที่อยากช้อปปิ้งแล้วก็มีความสนุกสนานเกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการที่จะเอา Music Marketing นะฮะโดยการใช้แพลตฟอร์มของน้องเอลลี่เนี่ยเข้ามา connect กับศูนย์การค้าของเรากับห้างสินค้าเราครับก็จะมีทั้ง เวอร์ชันของ TikTok นะฮะ และเวอร์ชันของ Music เอ็ม วี ของน้องเอลลี่ด้วย ซึ่งน้องเอลลี่จะร้องเพลงใหม่ขึ้นมาในเวอร์ชันนี้ ก็จะเผยแพร่วันที่ เจ็ด นะฮะ เซลล์ของเราจะเริ่มแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนถึง สามสิบ กรกฎาคมนี้ครับ ก็ลองติดตามชมนะครับไอตัว เอ็ม วี ของน้องเอลลี่นะฮะที่จะเผยแพร่ทั่วประเทศขึ้นในวันที่ เจ็ด นี้ครับ
ส่วนของ เซ็นทรัล Retail นะคะ เราก็นำสินค้าต่างๆมาแต่ละสาขาไม่เหมือนกัน แต่ความเหมือนก็คือลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นการเคลียร์คอลเลกชันของก่อนหน้านี้เพื่อที่จะลงคอลเลกชันใหม่นะคะ และนอกจากนี้เนี่ยใช้บัตร The One ก็ยังได้ on top เพิ่มอีก บัตรเครดิตก็ on top เพิ่ม เพราะฉะนั้นเป็นเซลล์ที่คุ้มค่าสุดแล้วค่ะ ประจำปีเลย ต้องพูดว่าดีที่สุดเลย
เสริมนิดนึงปีนี้เป็นพิเศษคือว่าเราเรามีเรียกว่า Central Expo Sale นะครับ ก็รวมเอา Central Group ทั้งหมดเนี่ยมาเซลล์กันที่ศูนย์การค้าเรา สิบ สิบสอง แห่งทั่วประเทศนะครับ มีที่กรุงเทพ หก แห่ง แล้วก็ที่จังหวัด หก แห่ง ในเมืองหลักๆนะฮะ ทั้งไม่เป็นเชียงใหม่ทางภาคเหนือนะฮะ ขอนแก่นโคราชทางภาคอีสานนะครับ พัทยาทางภาคตะวันออก แล้วก็นครศรีธรรมราชทางภาคภาคใต้นะครับ ส่วนที่กรุงเทพนี่ก็มีทั้งพระรามสอง พระรามสาม เวสต์วิวบางนาเนี่ย
ในส่วนของมุมทททนะคะ เรามองว่าการจัด งานในช่วงเวลานี้นะคะ ตอบโจทย์ในมุมของนโยบายรัฐบาลตอนนี้นะคะ ที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เพิ่มรายได้นะคะ ของตัวนักท่องเที่ยวเองเนี่ยอย่างเรื่องของมาตรการ วีซ่านะคะ หรือการเพิ่มวันพักของกลุ่มรัสเซียนะคะ การที่นักท่องเที่ยวอยู่นานขึ้นเนี่ยแน่นอนค่ะกลุ่มช้อปปิ้งก็จะเป็นอีกเป้าประสงค์หนึ่งนะคะ ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะ รวมถึงนักท่องเที่ยวคนไทยด้วย ตอนนี้เรามีนโยบายเมืองรองที่มติครม.เพิ่งออกมานะคะ ก็ ในมุมของตัวเซ็นทรัลเองที่กระจายอยู่ในทุกมุมเมืองเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์นะคะ ตัวไลฟ์สไตล์ของตัวนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวเทศก็คิดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะสามารถร่วมกันในการผลักดันรายได้ของประเทศให้เพิ่มขึ้นตามเป้า สามจุดห้า ล้านล้านบาท